ครับพี่น้องวันนี้ผมจะพามา ต้ม ปลาครับต้มปลา ปลากดเขื่อนปลากดซื้อพ่อค้าเขามา พ่อค้าเขาไปหาประจำนะครับพี่น้องหาที่เขื่อน เนี่ย ห้าตัวนะพี่น้องเครื่องแกงก็จะมี ข่าพี่น้องข่าหั่นแล้ว ตะไคร้ หัวหอมใบมะกรูด นี่มะขามเปียกพี่น้อง ใบมะขามยอดมะขาม นี่ก็ยอดไอ้ หม่อนเลี้ยงไหมพี่น้อง ทำสมุนไพร นี่เราจะทุบนี้ใส่แล้วก็นี่พริก มันก็จะมีชูรส กับเกลือพี่น้องต้มน้ำไว้แล้วนี่น้ำเดือดแล้ว ผมต้องใช้กระทะเพราะว่าวันนี้ใช้ฟืน พี่น้อง ใส่ลงไปเลย หอมตะไคร้ ข่า มะนาวเอ้ยโทษที่ มะขามเปียก ใบ นี่ใส่ลงไปให้หมดพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกๆหน่อย จะได้หอม ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเกลือ เกลือป่นเป็นเม็ดนะพี่น้องอย่าใส่เยอะ ใส่ลงไปเลย ชูรส พริก เดี๋ยวปิดฝาให้มันเดือดก่อนพี่น้อง พี่น้องมาเปิดดูด้วยกัน ปุ๊บโอ้โหเดือดแล้ว หอมข่าตะไคร้แล้วพี่น้อง ปลาลงไปลอยเลย นี่ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคนทั้งสิ้นปิดฝาไว้ต่อมาพี่น้องมาเปิดดูทีนี้เดือดแล้ว น่าจะสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่มะเขือเทศ หน่อย ชิมรสก่อนครับ โอเคแล้วพี่น้องเปรี้ยวได้แล้ว ถ้าไม่ได้ก็บีบมะนาวเพิ่มได้นะพี่น้อง สุดท้ายเราจะใส่หอมนี่พี่น้อง ต้นหอมผักชีโอเค พี่น้องเป็นว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานครับพี่น้อง แกงบ้านๆรสชาติปรุงเองตามใจชอบนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมนะพี่น้อง ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังแรงใจ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนพี่น้องให้ทราบนะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม ทางช่องผมนะพี่น้อง พยายามติดตามผมให้ ยอดผู้ติดตามเยอะๆหน่อยพี่น้อง ได้ขอบพระคุณมากๆเลย ไงก็ จะได้ไป มีกำลังแรงใจนำเสนอคลิป ใหม่ๆหา นู่นหานี่มาให้พี่น้องได้ชมพี่น้อง มาเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มปลากดเขื่อนพี่น้องปลากดเขื่อนเนี่ย ปลากดเขื่อน ไม่รู้ไข่หรือเปล่าพี่น้อง ซื้อมาเจ้านี้เขาเขื่อน พริกสด ตำแจ่วพริกสดน้ำปลาร้า ใส่น้ำนี้เพิ่มไปหน่อยพี่น้อง พวกนี้ได้ต้มขาหมูพี่น้องต้มขาหมูใส่ฟักมาสด มีผัก กาดขาวสารพี่น้อง ใส่มะนาวนิดๆนึง จะเปรี้ยวๆนี่เลย พริกสดพริกสด ตำแจ่วพริกสดพี่น้อง เหมือนเดิมข้าวเหนียว นี่ก็ 8-9 โมงแล้วพี่น้อง สำบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาว ทั้งยุโรป ทางต่างประเทศและในประเทศพี่น้อง ก็มาทานข้าวด้วยกันพี่น้องทักทายกันเช้าๆมาเลยช่วงนี้วันหยุดเข้าพรรษาแล้วพี่น้อง ก็ งดเหล้าเข้าพรรษา ใครงดได้ก็งดงดไม่ได้ก็เบาๆนะพี่น้องนะ มา แซ่บๆด้วยกันวันนี้ น้ำเย็นๆก่อน เราไม่ดื่มเหล้าดื่มน้ำได้พี่น้อง ชิมแจ่วก่อนแจ่วจะเป็นไง โอเคแจ่วน้ำปลาร้านะพี่น้องนี่ โอ้ เปรี้ยวใบมะขามพี่น้องแซ่บแซ่บ มามามา นี่เลย คิดฮอดบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้ม ปลากดปลากดปลากดปลากระแยง ใส่ใบหม่อนพี่น้องใบหม่อน สมุนไพร มันดีมากเลยพี่น้อง ร้อนร้อน ซดระวังนะพี่น้องร้อน ต้มขาหมูใส่ฟัก ขาหมูพี่น้อง เป็นขาเป็นขาเลยเนี่ย แซ่บแซ่บคักคัก เดี๋ยวพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง นี่ก็สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ต้มส้มปลากด แล้วก็ ต้มจืดขาหมูนะพี่น้อง แซ่บๆเลย วันนี้โอ้โหนานๆได้กินพี่น้องปลาเขื่อนปลาเขื่อน ยังไงก็วันนี้ถ้าไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะพี่น้อง อ๋ออิ่มแล้วพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ